พี่ขอวัดแสงก่อน
ค่ะ
สวยจังเลย สวยค่ะ โอเค อ่ะ ไปเลยนะ
ค่ะ
เอาแล้วนะ อ่ะ พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle ครั้งนี้นะคะน้องหลิง
ค่ะ ดีใจมากที่ได้เป็นครอบครัวของ Sparkle ค่ะ ก็ขอฝาก
อ่า
Sparkle ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พร้อมพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ่า
ใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องช่องปากอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ส่วนตัวให้ความสำคัญมากค่ะ คือจริง ๆ หลิงเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ความสะอาดกับความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสะอาดของตัวด้วย แล้วก็ช่องปากด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลิงรู้สึกว่าแต่ละวันหลิงแบบเจอคนเยอะมาก อย่างสัมภาษณ์สื่อ อะไรอย่างเงี้ย เจอพี่ ๆ เยอะมาก แล้วถ้า ถ้าเรามีกลิ่นปากหรือว่า หรือว่ามีคราบ อะไรอย่างเงี้ย หลิงก็จะไม่มั่นใจ
อ่า
ซึ่ง Sparkle ทำให้ ทำให้กลิ่นปากของหลิงสดชื่น ขาว มีรอยยิ้มที่มั่นใจได้ สุขภาพช่องปากแข็งแรง หลิงก็มั่นใจในการสัมภาษณ์สื่อครั้งนี้และตลอดไปค่ะ
อ่า จริงๆคน
หลิงหลิงทีนี้มันมันมีหลายกลิ่นเราชอบกลิ่นไหนมากที่สุดเออรสชาติไหนมากที่สุด
ค่ะ ค่ะจริง
อ่า
ๆ Sparkle เขาออกมาแบบหลายรส เขาเรียกว่าหลายกลิ่น
อะไร
หลายกลิ่น แล้วก็มีหลาย เขาเรียกว่าหลายจุดประสงค์อะค่ะให้เลือกเหมาะกับสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
เขาเรียกว่าอะไร คนใช้ชีวิตสไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ อย่างหลิงก็จะใช้ชอบ หลิงชอบ อ่า สูตรออกใหม่ล่าสุดค่ะ เป็น Sparkle Natural Propolis นะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คู่กับ อย่างหลิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ พอกินกาแฟเสร็จหลิงก็จะใช้ตัว Coffee ค่ะ เพื่อที่จะลด อ่า คราบพลัค
ค่ะ
แล้วก็ลดกลิ่นปากจากกาแฟด้วย ชากาแฟด้วยค่ะ
มีแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราบ้างไหม
มีค่ะ ย ถ้า ถ้าใครที่แบบไม่รู้จะเลือกอะไรก็ง่าย ๆ เลย รส รสแบบออริจินัลช่วยฟันขาว
อ่า
แล้วก็ช่วยกลิ่น เขาเรียกว่าหายใจสดชื่น ช่องปากสะอาดค่ะ แล้วก็ขาวด้วย
อ่ะ ให้ฝากอีกทีเลยค่ะสำหรับ Sparkle ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝาก Sparkle อีกครั้งนะคะ มีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะ ก็ เอ่อ สามารถไปเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ ให้ Sparkle ดูแลสุขภาพช่องปากให้คุณนะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ะ ล่าสุดเห็นว่าเพิ่งกลับจาก fan meet ที่สิงคโปร์มา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้ เป็นครั้งแรกของหลิงออมนะคะ ที่ไปจะแฟนมีตที่สิงคโปร์ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ ซึ่งหลิงรู้สึกประทับใจเมืองสิงคโปร์มาก แล้วก็แฟน ๆ สิงคโปร์ที่ให้ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อ่าฮะ react ของแฟนๆที่นู่นเขาต่างจากชาติอื่นยังไงบ้างดีกว่า
ใช่ ต่างจากชาติอื่นเหรอ อืม จริง ๆ เขาก็ดูมีความสุขกันทุกที่นะคะ
อา
ใช่ สิงคโปร์ก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือด้วยที่ว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ ที่ไปสิงคโปร์ด้วย แล้วแฟน ๆ สิงคโปร์ก็ดูแบบ เฮ้ย มาสักทีได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาเหมือนเขารอนานแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ก็ดูดีใจเป็นพิเศษ
อืมหลายคนก็แซวบอกว่า
ค่ะ
คนชาวสิงคโปร์เป็นผู้ประสบภัยเลย เพราะว่าเราไปสร้างโมเมนต์ให้เขาเขินจนตัวบิด อะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
<chuckles> อะไรมันจะหวานขนาดนั้น
ก็ ก็ ก็ปกตินะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นหวานเป็นพิเศษ ก็ ก็ปกติตามหลิงออมเลย ตามสไตล์หลิงออมที่เล่นอยู่บนเวทีใช้ชีวิตปกติ
อืม
เล่นปกติ พูดคุยปกติเลยค่ะ
อา
คือที่สิงคโปร์คืองอแงมากเพราะว่าโปรตีนหายเหรอคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ <sighs> โปรตีนหาย คือไม่ใช่อะไรหรอก ถ้า คือจริง ๆ โปรตีนหายมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียใจ แต่ว่าความ คือมัน หลิงมีความตั้งใจมากที่ก่อนหน้าเนี้ยหลิงตั้งใจสะกดจิตตัวเองไว้แล้ว พรุ่งนี้ต้องหยิบโปรตีนเข้าไปในกระเป๋าเดินทาง
เออ
เสร็จปุ๊บ ก่อนออกจากโรงแรมอะ หลิงก็จะสะกดจิตตัวเองว่า หลิงอะต้องกินโปรตีนคืนนี้ เพราะว่าคือช่วงนี้หลิงกินเยอะมาก
อะฮะ
กินเยอะมากจริง ๆอย่างเมื่อวานหลิงก็กินอาหาร
อา
อาหารบนเครื่อง แล้วก็
อา
กินไอติม สอง ถ้วย แล้วก็กินชาบู ชาบูเสร็จหลิงก็กินทุเรียนอีก
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินโปรตีนอะหลิงจะกินเยอะมาก
เออ
ก็เลยหลิงก็ตั้งใจไว้ว่าแบบ เออ กินมื้อนี้เสร็จปุ๊บ ตอนเย็นกินแค่โปรตีน จบ
อา
ฉันจะ ฉันจะควบคุมตัวเอง
อา
สรุปมันหายค่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่า เออ ช่วยกันหาโปรตีนของ ของหลิงหลิง คองค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ไม่มีอะไรหรอก เรา สุดท้ายเราก็ไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ
ของขึ้นชื่อของสิงคโปร์
มันแทนกันได้เหรอลูก
มันก็
<laughs>
<chuckles> มันไม่ได้ มันแทนไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไม่มีวิธี คือ คือการที่กินโปรตีนของหลิง เพราะควบคุมอาหาร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันนี้ก็แบบ ด้วยที่ว่าเราแฟนมีตแล้วเราต้องใช้พลังเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
อ๋อ
เออ ไปกินจก โจ๊กกบ
เออ
หลังจากนั้นหลิงก็ใช้ Sparkle แปรงฟันก็เลยขาวสะอาดใส
โอ้โฮ คน
อันอันนี้คือเคล็ดลับการดูแลของนางฟ้าใช่ไหมคะ
ที่ต้องกินโปรตีน
ของ
อย่างเงี้ยเหรอเป็น
ล ใช่ คือด้วยที่ว่าเรา เราเล่นเวตด้วยแหละ กล้ามเนื้อของเราสำคัญ
อา
ก็เลยแบบ เออ ต้องกินโปรตีน ใช่ค่ะ
เออ เห็นกระแสที่คนไปแซวเยอะไหมว่า โอ้ นี่คือสีหน้าของคนที่โปรตีนหาย อะไรอย่างงี้ <chuckles>
แล้วหลิงหลังจากที่เหมือนทุกคนก็งอ แบบหมายถึงว่าทุกคนเขาก็เอาโปรตีนมาให้เลือก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยจริงเหรอ
แต่ แต่หลิงเป็นคนที่ถ้า ถ้าต้องกินอะ ต้องกินอันที่หลิงเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อา
สมมุติอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ เออ ก็เลยพอ พอเขาถ่ายอัดไว้อะ แล้วหลิงกลับไปดูหลิงก็เขิน
อา
น่าอายมาก เลย
ไม่ แต่น่ารักจะตายอา
ดูงอแงเออ แต่ว่า
เรามีโอกาสได้ อ่า เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวสิงคโปร์
ค่ะ ก็มีโอกาสหลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก่อน ก่อนขึ้นโชว์วันหนึ่ง เราก็ได้ไปชมเมือง
เอาเรื่องนี้เนาะ
ไปของ ไป เขาเรียกว่าอะไร ที่ ที่ดัง ๆ อะ ที่มี เอ่อ ต้นไม้สูงๆ
อ๋อ
ที่สิงคโปร์ ใช่ แล้วก็หลังจบโชว์ก็ไปกินของขึ้นชื่อที่นั่น ซึ่งเป็นจก จ๊กก๊กค่ะ
เอาอีกแล้วหมกมุ่นอยู่กับจ๊กกก <laughs> love เลยใช่ไหม
หนูเลิ love love มาก Food Food lover ค่ะ
เออ อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็พอได้เห็นเบื้องหลงเบื้องหลังก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มของหลิงออมกลับมาเป็นเหมือนเดิมเออเป็นยังไงบ้างคะ
อาใช่ ก็คือจริง ๆ คือพอ Are you okay?
เอออ่ะ
โอเค
อ่ะ
ๆ
แฟนๆก็สบายใจขึ้นแบบว่าได้เห็นรอยยิ้มของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่เป็นห่วง
ใช่ๆ ใช่ จริง ๆ จริง ๆ อืม ก็ดีแล้ว พ หมาย หมายถึงว่าเรา เราเองก็ระวังตัวมากขึ้น แล้วก็คนรอบตัวเราก็เป็นห่วงเราด้วย อาจจะด้วยกำลังใจของซึ่งกันและกัน แล้วก็ เอ่อ เราก็ดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ชีวิตปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ก็คลายกังวลมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ใช่ค่ะ
คือมันมันเหมือนกับว่าจะจะกลับมาใช้ชีวิตได้ได้ค่อนข้างปกติอย่างเดิมไหมคะหรือว่ายังมีนิดนึงที่ยังต้องแบบระมัดระวังหรือระแวงอยู่อะไรเงี้ย
อืม ก็เกือบปกตินะคะ แต่ว่าอย่าง อืม อย่างสมมุติไปที่เยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ
อ่า
ก็จะ อาจจะระวังหน่อย ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือจริง ๆ ก็เกือบปกติเลยค่ะ
อืมให้กำลังใจพอไปเจอกันให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าอ่ะโอเคอาจจะสบายใจขึ้นแล้วแหละแต่พออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเหรอ จริง ๆ เราก็คือ จริง ๆ เราก็คือพยายามไม่เน้นเรื่องนี้แหละ หมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็คอย คอยคุยกัน คอยเล่นกัน อะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้เรื่องนี้หายไปจาก
อืม
จาก
เท่าเท่าที่เราดูน้องออมก็ยังมีความกังวลอะไรอยู่บ้างไหมเท่าที่เราเห็น
จริง ๆเท่าที่เราเห็นน้องออมก็เกือบปกติแล้วนะคะใช่
อ่ายิ้มได้แล้วสดใสได้แล้ว
ยิ้มได้สดใสเหมือนน้องออมสดใสปกติเลยค่ะ
หรือเพราะว่าอยู่ข้างพี่หลิงน้องออมก็เลยสดใสได้เหรอหรือเปล่า
เปล่า เขา เขาเป็นคนสดใสน่ารักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช
มีอาบูชิคเก้นคอยเยียวยาใช่ไหมคะ
่ อ๋อ ใช่ อีก อีกอย่างหนึ่ง ก็คือหลิงส่ง Abu Chicken ไปให้แล้ว เออ
ขออีกสองคำถามนะ อย่างเวลาไปไหนกันที่มีงานสองคนนะคะก็ช่วยกันระมัดระวังไหมคะ
เออ
อืม ช่วยกัน ช่วยดูแลกันและกัน แล้วก็ เอ่อ ก็หมายถึงว่าก็คอย คอย คอยช่วย ช่วยดูกันตลอดค่ะ ใช่ ไม่ใช่แค่เรา สอง คนด้วย คนรอบข้างก็ ช ก็ช่วยกันดูแล ดูแลเราตลอด
เห็นแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าพี่พี่พี่หลิงจะไม่ค่อยกดไลค์ไอจีรูปน้องออมที่แบบค่อนข้างเซ็กซี่ค่ะ อย่างล่าสุดอ่าวันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้โพสต์เป็นเพราะอะไรคะไม่ผ่านพรบหรือไง
เป็นเพราะว่าเขา เขาใส่ชุดเซกซีเกิน
ไม่ผ่านสกรีนเรา
ไม่ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
มันเป็นความห่วงหรือความยังไงคะหงุดหงิดใจหรือยังไง
เออ
<chuckles>
คะ
มัน มันกดไม่ลง
อุ๊ย
ไม่รู้ ไม่รู้ทำไม แต่มันกดไม่ลงค่ะ
หรือกดเบิ้ลแล้วแบบกดสองที
เออ
อาจจะกด สอง ที แล้วก็ยกเลิกเหรอ กด สอง ทีก็คือไม่มีหัวใจใช่ไหม มันกดไม่ลงอะ เซกซีเก
หวงเหรอ
ห่วง
ิน
หวงเหรอหรือยังไง
หรือเปล่า
ก็ไม่หรอก เขาก็สวย สวยเซกซีตามสไตล์เขาแหละ
เออ
แต่ไม่รู้ทำไมกดไม่ลง <chuckles>
ต้องบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าแบบทีหลังพอครั้งหน้าต้องบอกว่าออมต้องลดดีกรีลงหน่อยนะอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ ไม่เคยห้ามเลย ไม่เคยห้ามเลย
แต่ไม่กดไลค์เฉยๆอย่างงี้เหรอ
ใช่ เราไม่ห้ามอยู่แล้ว เขาแต่ง เขาแต่งสวยของเขา สวยเซกซี
อ่า
ส่วนเราก็มี มี เขาเรียกว่าอะไร คอย คอยชมผลงาน เขา
หรือว่ามีมี limit ให้กับน้องออมไหมคะว่าเซ็กซี่ได้เท่านี้ประมาณนี้
ประมาณไหน
ไม่มี เป็นความสุขของเขาค่ะ เป็นความสุขของเขาที่เขาแต่งตัวสวย ถ่ายรูปออกมาสวย คือต้องบอกว่ารูป รูป รูปเหล่านี้คือสวยหมดเลย ใช
เออ่
ไม่ห้าม ไม่ห้าม
อ่า
ความสุขของเขา แต่ว่าแค่หลิงกดไม่ลงเฉย ๆ
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ชอบให้น้องแต่งเซ็กซี่
ครับผม เปล่า แค่กดไม่ลง <chuckles> แต่ว่าคือน้องแต่งเซกซีก็ย่อม ย ย่อมได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ ย่อมได้ ๆ ไม่ห้ามค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะลูก
ครับ
ตายแล้วกดไม่ลงชอบตรงนี้แหละโอเคมาตรงกันนี้นะลูกหนึ่งสองสาม
กดไม่ลงจริงๆ
จะแทงฉันแล้ว
เธอฉันขอเดี๋ยวให้น้อง
ครับ
ให้ไปฟัง
หลิงขยับไปนี้อ่ะ
ลิง
ขยับไปข้างหลัง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่ะหลิงขยับโอเคค่ะ ได้โอเคค่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยนแอคนิดนึงค่ะเปลี่ยนแอคพี่หน่อยค่ะโอเคหนึ่งสอง
หลิงมองกล้องพี่หน่อยนะลูกเอานี้นะคะหนึ่งสองสามน่ารักค่ะ
หลิงก็หลิงก็พี่ด้วยค่ะ
อ่ะมาตรงกัน
บ๊ายบาย
เป็นนางงามเลยบายบายเป็นนางงามแล้วขอการโบกมือใหม่สิลูก
บ๊ายบาย
เอ้ยนางงามจริงๆนะโบกอย่างเงี้ยมิสยูแล้วต้องลงมิสยูแล้ว
กดหัวใจมันกดสองครั้งนะอย่าลืมมันกดสองครั้งนะมันไม่ได้กดครั้งเดียวนะเออ
เออ
เทคนิคใหม่ เทคนิคใหม่
เออเทคนิคใหม่เออมันยังไงล่ะ
อา
ยังไม่ได้ดีๆเขาติดคนข้างหลังไปหมดเลย
อ่ะมาทางนี้มานี่เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
คนข้างหลังอะอ่ะ
เออ
หลิงมากล้องพี่นะลูกมา
ฝั่งนู้น <chuckles> ฝั่งนู้นได้ยังคะ? ฝั่งไหนบ้างเอ่ยฝั่งนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงยังเลย ฉันติดแต่คนข้างหลังแป๊บนึงเดี๋ยวจะ พี ดี พี เอ อ่ะหลิงมากล้องพี่นะลูกติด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 บอดี้การ์ดหมดแล้วอ่ะมาลูกมายังยังเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มองให้น้องมองกล้องโอเค
อ่ะหลิงหลิงกล้องพี่หลิงหลิงกล้องพี่จ้าอ่าอ่าอ่า
กล้องไหนเอ่ย?
มันทำใจกดไม่ลง แต่แต่ออมเซ็กซี่มากจริงวันนั้นฉันเปิดมาฉันก็ตกใจ
ใช่ไหม
โอเคค่ะ เออ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย เออ ฟันฟัน
ได้ไหมคะ
ฟันสวยฟันสวย บ๊ายบายค่ะ
เลือกรูปสวย ๆ ด้วยนะ
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
ไปกินโจ๊กต่อไปกิน